การเดินทางวันที่ 13 นะคะ วันนี้ตัดสินใจจะอยู่ที่ระนองกันอีกวันหนึ่งค่ะ หลังจากออกจากอ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้นนะคะ เราก็ได้โทรหาพี่ชายพี่สาวเรานะคะ บ้านไก่แดงค่ะ พี่วัดพี่สาย โอเค พี่วัดพี่สายอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปบุกบ้านพี่วัดพี่สายกันค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงนะคะ ขอโทษทีค่ะ ไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยค่ะ มัวแต่ตื่นเต้นดีใจนะคะ ไม่ได้เจอกันนาน ก็ได้แต่รูปนิ่งมาแบบนี้เลยค่ะ
แต่นั่นแหละอยู่ในรถอะ
โอ้ฝากครับฝากได้เลยครับ
ฝากได้เลยเหรอ
ฝากครับฝากครับฝากแยกได้หมดเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็ล่อง
อ๋อดีเลย
ได้เลย เดี๋ยว
กี่วันแล้วคะ วันนี้วันที่ 12ของการเดินทางซักผ้าครั้งที่2วันนี้มาบ้าน
พอป่ะ
ไก่แดงนะคะนี่ฝีมือพี่ชาย
อ้าวน้อยๆไง อ๋อ แต่เส้นเยอะๆเหรอ
น่ากินไหมสอง
เอาแค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยวไม่อิ่มค่อยมาเติมตักเองเลย
น้องเบิร์ดไม่รู้จักเจ๊สองฉันแล้วเจ๊สองกินเยอะมาก แหมเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ อันนี้อารมณ์เหมือนมาบ้านญาตินะคะ
โคตรดีแต่แม่ง
เจ๊สองอร่อย เบอร์รอบสองเลยเหรอลูก
แม่ขอน้ำหน่อย
อะไรลูก โอ้เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าให้
เบิ้ลนะของเบิ้ล
รอบสองเลย
ไป
สุดนะคะ คนไทยไว้ใจกันเกิน <laughs> ยืมรถพี่ไก่แดงไปเที่ยว
ไหนพี่
เบรกมือไม่มีเบรกขา
อ๋อไม่มีใช่ไหมพี่
เบรกขาข้างซ้าย
โอเค
ข้างซ้ายเป็นเบรกขา
มันเป็นเกียร์อะไรอ่ะ
อ๋อ
เกียร์ธรรมดาเหมือนกันอ่ะ
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ เอ้ยพอแล้ว
ถ้าไปแวะปั๊มก็เติมลมให้หน่อยให้หน่อยก็ได้นะ
ได้ครับผม
แรงหน้า
ไม่พ้น คนไทยไว้ใจกันนะพี่
ไปเนี่ย ไป เติมไปเติมลมตรงนี้ก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
มันมีปั๊มปตทตรง
เดี๋ยว จุดแรกนะครับเราจะไป บ้านเชียงฉือ จะเป็นบ้านเก่าแก่ของ ที่ ชุมชนระนองนะครับผม ไป
วันนี้เรามากันที่มาเก็บภาพหน่อยนะคะ มาระนอง3 รอบแล้ว ดูเขาใจดีมากเลยนะคะ คือมาช้าผิดเวลาหน่อยแต่เขายังให้เราเข้าได้ไปนะคะ
ในเมืองมีที่ไหนน่าไปถ่ายรูปบ้าง
ใช่ที่ไปสกายวอล์กก็เห็นแล้ว
สกายวอล์คคือที่ตรงไหน
เนี่ยตรงพระที่นั่งอะค่ะ ที่มองเห็นเสา
อ๋อเมื่อกี้ที่รถจอดเยอะๆใช่ไหมที่เราลงมา
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป็นเห็นวิวนี่เลยอะค่ะช่วงเย็นเขา
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะมุกกัน
เดี๋ยว
มาอยู่ไปที่ สองต้นกับหมาหกตัว
โอเค
เที่ยวมา
น่ารักจังเลยนะตรงนั้น
เด็กปั้นเสียชื่อเสียหู เป็นชิบะ
โอ้โห
ชิบะ
แต่ตรงน่ารักจังเลยอะต่างก็สักเนี่ยค่ะมีบ้านนี้แล้วก็แกเป็นเขยคนนี้มาประมาณ7 ปีที่แล้วผอ.ททท.ระนองชุมพรขออนุญาตคุณพ่อว่าช่วยเปิดบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมได้ไหม
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นครูเกษียณแล้วแล้วก็แกก็เลยบอกว่าให้เข้าชมไม่คิดค่าเข้าชมเลยมีแค่ตู้บำรุงน้ำไฟแล้วก็ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์เดี๋ยวนี้เด็กนักเรียนก็จะมาทำรายงานมีวิชาระนองศึกษาจะได้รู้รากเหง้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตัวเมืองระยอง ตัวเมืองระนองนี่ร้านน้ำเต้าหู้อยู่นั่นไง
ใช่ก็จะเดินดูอย่างอื่นเสร็จก่อนไง
อ๋อ
แล้วก็จะกินน้ำเต้าหู้ก่อน
ใช่ ตอนนี้ อันนู้นคือร้านน้ำเต้าหู้เดี๋ยวเราจะไปกันเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะไปตรงไหนกันก่อนดี หมดแล้วนี่เนอะ
ลองดูได้รู้ว่าเป็นไง มาถึงนี่แล้ว
เอาอะไร โอ้ สดสด เอาอะไรหมึก
เอาเนี่ย
เท่าไหร่
ขอตังค์
เท่าไหร่
ก็ขอตังค์ละเท่าไหร่อ่ะ
ซื้ออะไรอ่ะ ไม่100
7-8 พันก็ให้มาเถอะ
100จบ
ไม่ได้100 เดียว
<laughs> ไข่แดงอะไรงี้ใช่ป่ะ โอ้ เขาขายกันเยอะขนาดนี้ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ โอ้
อันนี้เขาเรียกไก่อะไรไก่
ไก่แดงเหรอใช่ไหม
อืม
อ๋อ
คือไก่ทอดใช่ไหมครับอ๋อ ไก่ทอดไก่แดงมั้งใช่ไหม
เออน่าจะปะ
กิน
เอา2 เม็ด มันไม่มีแค่เอ้ยเอาไหมเอาเผื่อไหมเอา20ดีกว่าค่ะ ไม่นี่อันนี้คือ ที่ที่ต้องมาให้ได้นะคะเวลาที่มาระนอง
เคยมา
เราเคยมา
ไม่แล้วเมทีถึงไหนนะ
ตอนเจ๊สองเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออกแล้วไปรอในร้านเลยไหมหรือว่าไงก่อน
เดี๋ยวค่อยรอในร้านก็ได้
ฮะ
ถ้าเรารอเราก็กินหมดก่อนดี
อ๋อโอเคโอเค ก็ ระหว่างนี้ กินรอเพื่อนกัน
เรียก
อร่อย อร่อย อร่อยเลย
โอะ แบมแบมบัตตาปุน
ใครมาที่นี่นะคะต้องแวะร้านนี้เลย จ้า
อยากกินขนมโคอ่อนอะมีปะ
ได้ซื้อได้เลยหยิบได้เลยอยากจะกินอะไรหยิบได้เลย
แต่มันไม่มี
11.00 บาท
เขาขายอะไรอ๋อเขาขายไอ้นี่ด้วยเหรอ อ๋อแล้วคนนี้ขายอะไรอ่ะ
ร้านเดียวกันปะ
ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไร อร่อย
อันนี้ใช่
น่าจะเหมือนเนี่ยนะอันนั้นอ่ะไอ้บัวลอยปริญญา
จริงปะ
เฮ้ย
อันนี้คืออันนี้คือแป้งหรือว่ามันคือลูกชิ้น
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
เหมือนลำไยเลย
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ย นี่คือบัวลอยหรือลูกชิ้น แล้วมันคือแป้งเหรอแม่มันคืออะไร มันคือแป้งมันคืออะไร
จะรู้ว่า มีแป้งไงบอกข้างในมีไส้อะไร
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
น้ำเต้าหู้
มาม่า
กินน้ำเต้าหู้เสร็จมาต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่
มาม่าไก่น้ำอะไรคะ
ชิมไม่อร่อยป่ะยังไม่ทันชิมเลยมึงยกนิ้วแล้ว
เอาแล้วจะได้เลือดแล้วเว้ย
เอาเลือดป่ะสรุปเอาเลือดป่ะ
ผมว่าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
อ๋อที่ไม่สั่งเลือดนี่ มีเหตุผล
คือยังไม่ทันชิมยกนิ้วเพราะว่านู่นแม่ค้าสวย
ไปน้ำมะหอม
เดินมาว่าเอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเฉยเลยเว้ย
ผมว่านะร้านนี้นี่
ชิมดูก่อน
ยกให้เป็นตำนานนะจาก บ้านพักจ่าสาร
กูจะตัดออกให้หมดเลยตรงนี้ยาวน่ารำคาญ่
รุ่นที 11มั้ง
ชิม
ถ้าจะพูดช้าตั้งคำแหลกไปเลยดีกว่า
มึงชิมแล้วมึงอัดมึงไปเองเลยไม่ต้องอัดกูหรอก แหม
ชิม เป็นไง
เราเมื่อกี้จะส่งไปกินกลับไปกินขนมจีน
ต่อทั้งสอง
ไม่รู้เลย
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ
เอาอะไร เลือกเลย
มันละ10 บาทหมดเลย
ได้แล้วค่ะชาบูเจ๊สอง แถวนี้เริ่มคึกคืนละ ของกินเยอะมาก ขอบคุณค่ะ ไป กินอะไรต่ออีกไหม
กลับไปกินน้ำจีน
ขนมจีนอะไรคะ
ขนมจีนบ้าทราย
ตอนนี้เราก็เตรียม แยกผ้าที่เราไปซักมานะคะ วันนี้เรานอนอยู่บ้านพี่ไก่แดงค่ะ บ้านพี่วัดพี่ทรายนะคะ เป็นพี่ที่สนิทของเราเอง เดี๋ยวต้องหาที่ตากผ้าร้านนี้ซักไม่เลี่ยมเลย ไม่แห้งด้วย
สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ระนองอีกหนึ่งคืนนะครับผม เจสอง ขึ้นไปนอนเตียงสองชั้นแล้ว ตอนเช้า ส่วนแม่มันวันนี้ หลับสนิทสิทธิ์สายหน้า ให้ผมดำเนินรายการแทน วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านพี่ไก่แดงนะครับผม พี่วัดกับพี่สายนะครับ สมาชิกครบครันครับยามเช้า บ้านเราก็สายเสมอเหมือนเดิม สวัสดีครับยามเช้าครับผม
สวัสดีครับ เช้าครับ ก็ตื่นเช้ามาเราก็จะมาสนทนาเรื่องหมาๆครับผม
โอ้ กลิ่นกาแฟหอมเข้ามาเตะจมูกในรถเลยครับ นี่นะครับบ้าน พี่ไก่แดงนะครับ วันนี้จอดในบ้านเลยครับจอดต่อท้ายรถพี่ไก่แดงเลย
ไม่ตรงๆนะขอเวลาลงแค่วันนึงนะพี่ขอแค่20 นาทีแค่ได้ลงไปเดินเล่นเดินอะไรแค่พอละ ดังนั้นก็นอนในรถอย่างเดียว
พี่วัดพี่ชายพี่สาวพี่ชายใจดีที่ระนองนะครับ
โอ้ที่บ้านก็มีพี่แต่มันวิ่งกันโอ้โห
สมาชิก
มันก็อย่างเงี้ยมันวิ่งแป๊บเดียวมันก็เข้าห้องนอน
บ้านหมาส้มออน EV ปิดท้ายนะครับปู่เหลืองจอดในบ้าน
อันนี้ก็วิ่งถ้าเกิดว่ามารอที่รถไปแล้วถ้าเกิดแบบไม่แบบไม่แบบไปอยู่
ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนต่อก็ รอชมนะครับผมแต่วันนี้ขอ จัดระเบียบรถนิดนึง
มาอยู่บ้านนี้นะคะ นี่พี่ชายของเรา โอ้โห มื้อเช้าเบาๆมื้อเช้าเบาๆ
มื้อเช้าเบาๆนะนี่คือมื้อเช้าเบาๆ ฝีมือพี่สายนะครับ
โอ้โห
นี่
ขอกล้องนี้เอาไว้ เดี๋ยวไปแคปเอา มันเป็นวิดีโอเดี๋ยวไปแคปเอา
ที่นี่บ้านไก่แดง
ถ่ายวิดีโอเหรอครับ
รอบนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะคะ เพราะว่ามัวแต่เก็บเกี่ยวความสุขกันค่ะ ไม่มีใครได้หยิบมือถือหยิบกล้องกันเลยนะคะ ก็เลยได้คลิปมาน้อยมาก ขอบคุณพี่วัดพี่ทรายนะคะ เป็นพี่สาวพี่ชายที่ดีจริงๆเลยตอนนี้เราออกมาจากบ้านพี่ไก่แดงออนทัวร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเพื่อนมาถ่ายรูปที่มุมลับที่พี่ไก่แดงเคยพาเรามานะคะ ชื่ออะไรนะหนึ่ง
ท่าเรือหาดบางเบน
ท่าเรือหาดบางเบน ส่วนมากคนอ่ะจะเข้าไปแต่ตรงแหลมสนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะพาไปหาดลับคือตรงนี้สวยมากแล้วฟรีด้วยค่ะ ที่สำคัญแต่ตอนนี้ฝนตก น้ำจะฟ้าให้ฉันไหมเนี่ย
<laughs>
ถึงแล้ว ท่าเทียบเรือบางเบน ที่นี่สวยมาก การเดินทางวันที่ 13 นะคะ วันนี้เราถึงที่ทะเลอันดามันแล้วนะคะ จากปู่เหลืองนะคะ คนบางแสนทะเลอ่าวไทยค่ะ วันนี้เรามาถึงที่ทะเลอันดามันแล้วนะคะ สวยมาก ตรงเนี้ยจริงๆเราไม่เคยรู้เลยนะคะ ถ้าเสิร์ชเจอที่ท่องเที่ยวมันก็จะมีแต่แหลมสนใช่ไหมแต่พอดี บ้านไก่แดงออนทัวร์ค่ะ เขาพาเรามาเป็นมุมลับ สวยมากๆ ดูสิ
หนูเคยมาวาดรูปไว้ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ขนาด หนูเคยวาดรูปไว้เหรอ ที่ทรายไม่เหลือแล้วลูกพอน้ำขึ้นน้ำลง นี่ขนาดฝนเพิ่งตกไปนะคะ ยังสวยขนาดนี้เลยอะ่ะโอ้ย ทุกคนจำได้แต่อยู่คนเดียวอะ
นี่คือ
เคนจิ
ที่การถ่ายทำนะครับ
เคนจิ
เจสองกับเคนจิ
เดี๋ยวสองยืนทำท่าไว้
อันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ มีเก็บภาพลายฟุตนะครับผม บรรยากาศเรือสวยๆเกาะสวยๆน้ำเขียวๆสไตล์ทะเลอันดามันนะครับ สวยมาก และนี่คือ ท่าเทียบเรือ หาดบางเบนนะครับ สวยมากไปดู
แล้วดูหินมันเรียบมาก
ป้าระวังระวัง
อันนี้คือทะเล อะไรนะอันดามันแล้วนะครับผมฝั่งนู้นคือพม่าแล้วนะ นี่สวยเลยนู่นปู่เหลืองจอดทางนู้นนะครับ เดินข้ามสะพานมา นี่สวยมากที่นี่ แต่เรายังไม่เคยมาแคมป์นะครับแต่มีพี่บอกว่าแคมป์ได้มีห้องน้ำนะ เนี่ยเป็นท่าเทียบเรือเห็นไหม สวยเลยดูดิ ใครมาเที่ยวระนองนะครับอย่าลืมแวะมาจุดนี้นะ สวยจริงๆอันเนี้ย confirm เลย นี่เป็นหมายตกปลาได้ด้วยที่เนี่ย เยี่ยมดีครับนี่มีศาลานะเดินออกมากลางทะเลกันนะครับผม ไปเลย เที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ว้าวกำลังจะมีเรือมาพอดีเลยครับ อะไรอะไร
ปูทะเล
ฮะ
ปูทะเลที่โล200-300เนี่ยตัวเบลอเลย
ไหนอะ
นู่นใต้หิน
เหรอ
ใต้เสา
ไปดู
เห็นไหมใต้เสาตัวใหญ่
หอยที่เราปักไว้ตรงนู้นนะ
ดูหมอกระหว่างทางสิ โอ้ อุ้ย เดี๋ยว แวะกินข้าวกันค่ะ กินอะไรกัน ข้าวหมดแล้วลืมถ่าย
เนื่องจากว่าหิวกันมากนะครับ หิวท้องมาตั้งแต่หาดบางเบน กะหาก๋วยเตี๋ยวชาวบ้านไม่มีเลยครับ
หมดได้ข้าวอาหารตามสั่งไป จบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยได้มีภาพมีคลิปหรืออะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ เพราะว่าเรามัวแต่มีความสุขกับครอบครัวนะคะ มีความสุขกับบรรยากาศกับเพื่อนแล้วก็ผู้คนรอบข้างค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันต่อนะคะ ปิดเทอมนี้เจ๊สองเที่ยวคุ้มมากค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าค่ะ